สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมภาวัฒน์ หรรัตน์ในช่วงทางเลือกสู่ทางรอดกับยาน้ำสมุนไพรหัวรักเสียมวันนี้อีกเช่นเคยครับผมได้เจอเคสดีๆผู้ที่ประสบความสำเร็จจากการดื่มยาน้ำสมุนไพรหัวรักเสียมวันนี้เอามาแชร์ประสบการณ์ด้วยนะครับหลากหลายอาชีพเช่นเดิมวันนี้ครับเดินทางมาจากอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วเลยทีเดียวท่านผู้นี้ประสบ โรคเจ็บป่วยด้วยโรคไม่ว่าจะเป็นสะเก็ดเงินโรคความดันและก็โรคเครียดนะฮะมาเป็นระยะเวลาเป็น10 ปีวันนี้ประสบความสำเร็จกับการดื่มยาน้ำสมุนไพรหัวรักเสียมวันนี้เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์มาบอกพี่บอกน้องมาบอกคนที่มีอาการป่วยคล้ายๆกันนะครับว่ามาบอกเรื่องราวว่าดื่มยาน้ำสมุนไพรของเราไปแล้วดียังไงมาพบกับเขาเลยครับท่านผู้นี้ครับคุณแดงขุนลาดสวัสดีครับ ครับ ขออนุญาตเรียกพี่แดงแล้วกันนะฮะเพราะว่าจะได้สนิทกันสักนิดหนึ่งนะพี่แดงอยู่ที่สระแก้วนะใช่ไหมฮะ
ครับ ครับผม
อ๋อ
ทำงานอยู่แต่แค่
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยที่ว่ามีอาการป่วยหลายๆอย่างนี่มีป่วยอะไรบ้างครับ
สะเก็ดเงิน
ครับมีสะเก็ดเงินมีอะไรอีกครับ
ครับ แล้วก็ความดัน
มีความดันครับผม
และโรคเครียด
แล้วก็มีโรคเครียดนะครับ
ครับ
อาการต่างๆ3อย่างนี้ที่พูดมาเนี่ยป่วยมานานหรือยัง
7 ปีฮะ
เป็น10 ปีเลย
ครับผมเป็น 7 ปี
เหรอทรมานไหมครับพี่แดง
ทรมาน
ทรมานมาก
ทรมานมันก็พอทรมานแล้วเกิดความเครียด
ครับครับ
นะฮะพอความดันเกิดความเครียดทุกอย่าง
ครับ ครับ
พอ ในตัวเรามันไม่ใช่เป็นนิดเดียวมันเป็นทั้งตัว
ครับ ครับและอาการที่เป็นอย่างสะเก็ดเงินสะเก็ดทองเนี่ยที่ว่าป่วยมานานเป็น10 ปีเนี่ยอาการของความทรมานเนี่ยพูดให้ฟังหน่อยสิมันเป็นยังไง
เอาการทรมานใน ปวดแสบปวดร้อน
ครับ
ปวดแสบปวดร้อนแล้วก็บางทีมันก็เข้าใน
ครับ
จุกมั่งแน่นมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย
ครับ ครับปวดทั้งตัวเลย
ปวดทั้งตัวปวดตามเนื้อตามตัว
ปวดมากไหมอาการของปวดไปไหนมาไหนได้ไหม
ครับ ปวด ไปได้แต่
เหรอ
ถ้าเป็นหนักๆเนี่ยช่วงนั่งง่ายว่าเป็นหนักๆเนี่ยผมนั่งได้แต่เวลาผมนอนแล้วผมต้องให้แฟนหรือให้ใครลุกขึ้นผมไปทำงานผมจะเดินอย่างเดียว
ครับ ครับ โอ้เดินอย่างเดียวนอนแล้วลุกขึ้นไม่ได้เลย
นะ ไม่ได้ผมจะนั่ง
คือ
ห้ามนอน
ครับคือ10 ปีนี่เป็นอย่างนี้ตลอดเลยปวดมากทรมานมาก
ครับ ครับถ้ามาถึงห้องปุ๊บผมก็จะไปปิดประตู
ครับ
ทำความสะอาด
ครับ
กินยาแล้วไม่นั่นเลยพอออกไปนี่ผมจะใส่เสื้อแขนยาวปกปิด
ครับ
ที่เห็นที่ว่าที่ถ่ายรูปฮะ
ครับ ครับ
ที่น้อยคนที่เดียวจะเจอผมเห็นผมว่าถ่ายรูปตัวผมเองผมยังเห็นรังเกียจตัวผมเองเลย
ว่า ครับ ตัวเรารังเกียจตัวเองด้วยครับโอ้แล้ว10 ปีที่ผ่านมานี่ผมเชื่อว่าทรมานทั้งร่างกายทั้งจิตใจแหละทรมานมากใช่ไหมครับ
ครับครับ ครับผม
แล้วรักษายังไง
รักทุกยาที่เขามาให้
ครับไม่ว่าจะเป็นแผนปัจจุบัน
ครับแผนโบราณ
ทุกอย่างแผนโบราณทุกอย่าง
ครับ ไอ้ราชวิถีผมก็มา
ครับ
แล้วเมืองชนผมก็ไป
ครับ
ที่ไหนดีไปหมด
ไปหมดเลย
ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ บอกไม่ถูก
บอกไม่ถูกเหมือนกันนะฮะ
เอาทุกโรคฮะ
แล้วดีขึ้นไหม สะเก็ดเงินสะเก็ดทองดีขึ้นไหมความดันดีขึ้นไหมโรคเครียดดีขึ้นไหม
มันก็ไม่ดี มันก็ไม่ดี
ครับ
ครับมันมาเจอเพื่อ2-3 เดือนนี้มันไปมีน้องอีกคนหนึ่งเขาไปหาเพื่อนเขา
ครับ
คือผมที่เรียกชื่อเล่นว่าแดง
ครับครับ
ครับ แต่แล้วก็ไปหาที่เพื่อนเขาที่สระแก้วเขาไปเจอกันเพื่อนเขาก็เป็นน้องผมเป็นลูกน้องผม
ครับ ครับ ครับ
ที่ทำงานด้วยกันเขาก็แจ้งว่าพี่เขาเป็นนะแล้วลองโทรติดต่อพี่ดิเขาก็ไปผม
เป็นโรคคล้ายๆกับเรา
ไม่เป็นแต่น้องเขารู้ว่าผมเป็น
เป็นโรคอะไรฮะ อ๋อรู้น้องเขารู้ว่าเป็นคือน้องเขารู้ที่มาที่ไปว่า เขาไปเจอยาตัวหนึ่ง
ครับ
ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้พี่กิน
เขาพาเพื่อนเขาไปว่างั้น
อ๋อก็เลยพาเพื่อนเขาไปนะอ๋อก็เลยที่มาที่ไป ของการรู้จักยาน้ำสมุนไพรหัวรักเทียม
ครับผม
ขวดนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะใช่
ขวดนี้นะฮะขวดนี้นะฮะ
ครับครับส่วนนี้
คือก่อนหน้านี้เนี่ยรักษามาทุกอย่างแล้วแล้วทีนี้น้องก็เลยบอกว่าลองยาตัวนี้ดูไหม
ครับ ใช่ฮะ
พี่แดงคิดยังไง
ผมถามว่ายาตัวเนี้ยยาขับยาสมุนไพร
ครับ ครับ
มีอะไรไหมขับลองดูผมก็ลองดูผมก็ลองต้องขวดแรก
ครับครับ ครับ ครับ
ก็บอกว่า อาการก็ดีขึ้น
ครับ
พอขวดสองมันก็เริ่มดีขึ้น
ครับ
พอขวดสาม
ครับ
ขวดสามนี่
ครับ
เขาบอกว่า ขวดสามนี่ผมกิน15 วัน
ครับ
ขวดแรกนี่ผมกิน จำได้ว่ามันแบบ24หรือ25 วัน
ครับ
เนี่ยไล่ๆกันมา
คือพอน้องบอกเนี่ยตัดสินใจกินเลย
พอผมลองมาเยอะแล้วไง
พอลองมาเยอะแล้วจะลองอีกสักหน่อยนึงก็ไม่เป็นไร
ใช่ฮะมันก็ดีขึ้นตอนนั้นกำลัง
ครับ
พูดง่ายๆว่ามันอยากจะหาย
ครับ
อยากจะลองดูว่ามันเท็จจริงยังไง
เท่ากับว่าตัดสินใจดีตั้งแต่ขวดแรกเลยเหรอพี่แดง
มันเราลองเรารู้นี่ว่า
ครับ
ข้างในเราเป็นยังไงเรากินใช่ไหมพอเรากินไปแล้วข้างในเราเป็นยังไง
ครับ ครับอาการที่ว่าดีมันดีขึ้นยังไงที่ขวดแรกที่ดื่มเข้าไป
หนึ่งช่วงที่เราเป็นช่วงนั้นอ่ะหนึ่งที่เราเดินที่ทำงานเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
มันจะสูง
ครับ
พอมันสูงมันสูงมันสูงมาก
ครับ
มันสูงแบบตึก10 ชั้นเนี่ย
อ๋อ
เดินวนไปวนมาดู
ครับ
หลายๆอย่างเนี่ย
คือก่อนหน้านี้เดินไปเดินมาจะเหนื่อยใช่ไหมฮะ
เหนื่อยแล้วก็ปวดขาปวดเข่าปวดอะไรข้างใน
อ๋อ ปวดทุกอย่างเลยแต่พอดื่มตัวนี้ไปขวดแรกนี่
ใช่ ก็เริ่มดีขึ้น
เริ่มดีขึ้นแข็งแรงขึ้นไม่เหนื่อยไม่เพลียแล้วอาการสะเก็ดเงินสะเก็ดทองหรือว่าคันที่ว่าปวดที่อยู่ในร่างกายเราล่ะ
ครับ ไม่เหนื่อย มันก็
ดีขึ้นไหม
ค่อยๆ
ค่อยๆทุเลาใช่ฮะค่อยๆทุเลานะฮะ
ค่อยๆทุเลาแต่มันก็ไม่ถึงว่า ปุ๊บปั๊บ
บันทึกปุ๊บปั๊บ
เราก็ลองอีกขวดที่สองดูสิ
ครับ เริ่มลองขวดที่สองแล้ว
ครับ
ครับดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเริ่มมั่นใจขึ้นเรื่อยๆไหม
จะดีขึ้นเรื่อยๆเริ่มมั่นใจขึ้นเรื่อยๆ
แล้วจนนั้นจนถึงบัดนี้นี่ดื่มไปกี่ขวดแล้วครับตอนนี้
ขวดที่สี่เข้านี้
4 ขวดแล้วแค่4
ครับ
ขวดเอง
ครับขวดที่สี่
กับความมั่นใจกับร่างกายที่ได้มาตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ประมาณอยู่ 80%
โอ้โห 80% เลยเหรอครับพี่แดงครับแล้วพี่แดงมีวิธีการดื่มสมุนไพรนี่วิธีการดื่มยังไงครับแล้วปฏิบัติตัวยังไงครับ
ครับ อ๋อดื่
ครับ
มยาตัวนี้แล้วก็ประมาณ40
ครับ
นาที ไอ้40 ซีซี
อ๋อเราจะดื่มที่40 ซีซีขออนุญาตนิดนึงนะครับ
เลย นี่ตัวนี้ฮะตัวนี้ฮะ
ครับครับ ครับ
แค่นี้ 40 ซีซี
แค่ 40 ซีซี
แล้วประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วถึงรับประทานอาหาร
ครับ อ๋อทานตัวนี้40 ซีซีครึ่งชั่วโมงแล้วทานอาหาร
ครับ แต่พวกอาหารพวกหน่อไม้พวกเนื้อสัตว์พวกอะไรต่างๆเราก็ไม่เอาเพราะผมไม่แล้วพวกไก่พวกไข่เนี่ยผมจะไม่แตะ
ครับ ครับ ไม่ทานอยู่แล้วครับพวกหน่อไม้หัวไชเท้าฟักแฟงแตงกวานี่ก็ไม่ทานอยู่แล้วโอ้ดีครับดีดีดี
ไม่ทานอยู่แล้ว ครับครับครับเพราะผมไม่กินยาตัวนี้ผมก็ไม่กินอยู่แล้ว
ครับ เขาไม่กินอยู่แล้วนะครับ
ครับครับ
แล้วทาน40 ซีซีเนี่ยก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงหรือ40 นาที
ครับผม ครับ
แล้วทานวันละกี่มื้อครับ
2 มื้อครับ
2 มื้อ
ครับ
เช้าเย็นเช้าเย็นอ๋อ
ครับเช้าเย็น ครับผม
อย่างนี้ จนมั่นใจเลยเนี่ยระยะเวลาดื่มสมุนไพรนี่กี่เดือน
ประมาณ2 เดือนครึ่ง
ประมาณ2 เดือนครึ่งเท่านั้นเองโอ้โหสุดยอดเลยครับท่านผู้ชมนะ2
ครับครับ
เดือนครึ่งก็แค่4 ขวดเองเท่านั้นเองนะฮะที่พี่แดงดื่มไปแล้วก็รู้สึกดีขึ้นวันนี้มั่นใจจริงๆดีใจจริงๆเหมือนกับได้ชีวิตใหม่ไหมครับ
ครับ เหมือนครับเหมือนครับว่าเราก็ไม่ค่อยเครียดอีกอย่างหนึ่งแล้วก็
ครับ ครับ
แผลที่เราเคยเป็นเยอะๆเนี่ยก็ไม่นั่นเหมือนกัน
ครับ ครับ
มันก็ดีขึ้นอ่ะ
ครับผม
ก็พูดง่ายดีขึ้น
ครับ
แต่วันนี้ไปเราจะลองไปทาดู
ครับ
ที่ว่า
นะฮะ
กินด้วยทาด้วย
กินด้วยทาด้วยนะฮะ
ครับ
แล้วเชื่อไหมว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเพราะยาน้ำสมุนไพรหัวรักเสียมขวดนี้
เชื่อฮะ
เชื่อไหมเชื่อกับตรงนั้นเลย
เชื่อ
โอ้
ไม่เชื่อผมไม่มา
ไม่เชื่อไม่มาคุยไม่เชื่อไม่ออกอากาศวันนี้เลยนะฮะโอ
ครับ ครับครับครับไม่เชื่อ้ไม่มา
สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆแล้วขณะที่ดื่มเนี่ยเรามีการปฏิบัติตัวยังไงครับ
ครับ ดื่
ครับ
มเราก็ดื่มประมาณ40กับ30 ซีซี
อ๋อ
ดื่ม2 ครั้งเช้าเย็น
ครับ เช้าเย็น2 ครั้งเองเท่านั้นเองนะฮะเท่านั้นเองนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ก่อนหน้านี้รู้สึกว่าเท่าที่มีข้อมูลมาก็คือว่าพี่แดงนี่จะเนื้อตัวนี่จะค่อนข้างโทษนะครับใช้คำว่าเละพอควร
เละเละ
นะฮะเละพอควรนะตอนนี้นี่พอจะเปิดอะไรตรงไหนให้เราดูได้ไหมที่ว่าดูแล้วมั่นใจนะเป็นแค่มือใช่ไหมฮะนี่นะฮะดูนะครับนะฮะก็
ครับ เนี่ยเป็นแค่มือ มันก็จะออก
ก่อนหน้านี้นี่รู้สึกว่า
มันเละ
จะแดงและมีเลือดมีอะไรออกด้วยตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้น
ตรงนี้เต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลยตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะฮะมั่นใจมากๆเหมือนกับได้ชีวิตใหม่ไหมถามจริงๆนะ
ครับ ดีขึ้นแล้ว ดีดีดีฮะ ดี
แล้วครอบครัวดีขึ้นไหมฮะ
ดีขึ้นแล้ว
แล้วก่อนหน้านี้รู้สึกว่าเห็นบอกว่าไม่มีความหวังเท่าไหร่ครับแต่ตอนนี้นี่ดื่มยาน้ำสมุนไพรแค่4
ใช่ใช่
ขวดเท่านั้นเอง
ครับ
มีความรู้สึกที่ดีมีความหวังที่ดี
ครับ
วันนี้ภูมิใจดีใจยังไงบ้างครับ
บางครั้งนี่เรา
ครับ
ที่เราเป็นอยู่บางทีท้อแท้ใจเหมือนกันนะ
ครับครับ
ท้อแท้ใจว่ามันเป็นแบบนี้
ครับ ครับ
มันเมื่อไหร่เราจะหาย
ครับ
บางทีเรา พูดง่ายๆว่าอยากจะหนี
ครับอยากจะหนี แล้วตอนนี้ ความดันเป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหม
ความดันเริ่มปกติ
แล้วเรื่องเครียดล่ะครับ
เครียดก็ตั้งแต่กินยานี่ไม่ค่อยเครียด
ไม่ค่อยเครียดเลย
ไม่เครียด
แล้วสะเก็ดเงินสะเก็ดทองเราได้ไปตรวจไหมว่าเป็นยังไงตอนนี้
แต่ก่อนนี้ที่ไปตรวจ
ครับ ครับ
เลือดปกติ
ครับ
สองเดือนไปตรวจโรงพยาบาลเขาจะแบบว่าเช็คเลือดเราว่า
ครับ
เขาว่าเลือดดำเลือดจาง
ก่อนหน้านี้ใช่ไหมฮะก่อนหน้านี้จะเป็นเลือดดำเลือดจางแต่ตอนนี้นี่คือไปตรวจแล้วเลือดเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ ปกติ
ปกติเลยเหรอ
ครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยครับท่านผู้ชม
ถามว่าหมอเขาจะเช็คว่าตรวจเราตรวจเลือดเลือดเป็นยังไงเลือดดำหรือเลือดจาง
แค่4 ขวดเท่านั้นเองนะครับ ครับ
เนี่ยเลือดเราปกติ
ครับ
อันเนี้ย
สุดยอดจริงๆดีใจมากๆเลยโอ้โหสุดยอดผมนั่งอยู่ใกล้ๆผมยังรู้สึกขนลุกและดีใจกับพี่แดงเขาด้วยนะครับดีใจกับพี่แดงเขาจริง
ครับ เพราะว่าผมตั้งใจว่าเห็น แดงเขาโทรไปว่าพรุ่งนี้พี่ต้องมานะ
ๆครับ ครับ
ผมว่า ลองมาดูที่เป็นยังไง
มาลองดูว่าเป็นยังไง
ถ้าไม่น่าจริงผมก็ไม่มาวันนี้
ใช่ครับถ้าเราไม่หายจริงถ้าเราไม่มั่นใจจริงเราก็ไม่กล้ามาออกอากาศณวันนี้นะฮะ
ครับ ครับ ครับผม
วันนี้เช่นเดิมนะครับว่าวันนี้โอกาสดีๆอย่างนี้ผมก็อยากจะให้พี่แดงได้ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหน่อย
ก็อยากจะ
นะฮะที่ดื่มยาน้ำสมุนไพรหรือที่ คนที่มีอาการคล้ายๆกันหรือคนที่กำลังหาทางเลือดสู่ทางรอดเนี่ยฮะว่ามันเป็นยังไงอ่ะพี่แดงฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหน่อย
ใครเป็นสะเก็ดเงินหรือโรคเครียดหรือความดันเนี่ยอยากให้กินหัวรักเทียนเนี่ย เพราะว่าอยากจะให้ลองดูว่ามันเป็นยังไง
ครับ
ลองดูสัก 2-3 ขวดเราจะรู้จักตัวเราเองแต่ฮะเพราะว่าตัวเราเองรู้ตัวเราเอง
ครับ ครับ ว่าดีหรือไม่ดี ครับ
ไม่มีใครบอก
ครับ
เราไปบอกเขาว่ายานี้ดีนะเขาบอกไม่เขาไม่นั่นหรอก
ครับ ครับผม
ใช่ฮะ
ครับผมครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ ครับ
นี่อีกหนึ่งเคสนะฮะที่วันนี้ผมนำมาเสนอวันนี้ที่ผมนำมาให้ได้เห็นกันว่าสะเก็ดเงินสะเก็ดทองแล้วก็โรคความดันแล้วก็โรคเครียดวันนี้ครับแค่4 ขวดเท่านั้นเองครับเหนือสิ่งอื่นใดครับวันนี้ครับใครที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องสุขภาพหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอย่าลืมครับโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ ผมและก็พี่แดงนะฮะหมดเวลาแล้วนะฮะพบกันใหม่ในวันหน้าวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ